ประตูเปิดแล้วในที่สุดยูสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมได้อยู่กับเราวันนี้ในเกมของ Resident Evil เดี๋ยวอะไร อะไร เปิดคลิปไม่เสร็จเลยอะไรแอชลี่เป็นไร หนูเป็นไรหนู เอา มึงเรียกกูแล้วก็ไม่มีอะไรนะ ฝั่งนู้นเดินได้ไหมอ่ะ เอ้ยเดินไปได้เออตอนแรกไม่เห็นมันมีประตูฝั่งนี้ อ๋อมันโดดข้ามมาได้เลย มันมีที่โดดสองจุดอ๋อก็ว่าอยู่ทำไมประตูฝั่งนี้เปิดตอนแรก โอเคโอเคไม่เอาไม่เอามาแล้วมาแล้วไป โหข้างล่างนี้น่าจะมีเพื่อนรอ น่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า friends รอดักกระทืบเราอยู่หูของ ตัดของแป๊บหนึ่งทุกคน โอ้ยกดผิด โอเค ได้อยู่ เอา ไอ้โทรศัพท์ขำขำแหม ถาม
Salutations!
ประกาศครับคุณมิสเตอร์เคนเนดี
Ready to hand over the
พร้อมที่จะส่งเด็กผู้หญิงคนนั้นมาให้หรือยัง
This guy
ไอ้เฮียนี่อีกแล้วเหรอฮะ
Taking the liberty of preparing.
ชอบนะในการแบบดื้อด้านของเธอเนี่ยฮะ
Without further ado,
ถ้าไม่มีอะไรวะ นายโพชั่นเนี่ย อัศวินปกป้องเจ้าหญิง อะไรของมันวะมึงบ่นเฮียอะไรเสียงดังน่ารำคาญสัตว์ อันนี้เป็นประตูไปทางไป hallway มันเปิดได้ใช่ไหมเปิดได้ก็เปิดเลยละกัน ขอบคุณครับอย่างน้อยเปิดไปก่อนนะกลับมาจะได้เดินได้เลย ทางนี้ไปไหน ทางนี้ไปต่อ ทางนี้ไปไหน มีของให้เก็บ ทางนี้คือทางที่เรามาเมื่อกี้ทางนี้ไปได้แล้วทางนี้ไปไหน มีประตูเหมือนกัน โอ้ทางมันเยอะจังวะอันนี้ประตูไปข้างนอกเปล่าวะผมว่า ห้องนี้น่าจะเป็นห้องไอ้นี่มั้งห้องเก็บของมั้ง อ๋ออันนี้ก็เปิดประตูได้อีก หนังสือ ไม่อ่าน เอ้าที่ save อยู่ตรงนี้เหรอกูไปอุตส่าห์กลับไป save ที่พ่อค้ามา เวรกรรม เอาประตูปิดโอเค
No good.
ไม่ดีเลย เดาถูกจริงด้วยว่าฝั่งนั้นน่าไปไม่ได้ห้องเมื่อกี้ ถ้าเป็นประตูที่เข้าจากข้างนอกมั้งถ้าให้ผมเดานะเราต้องมาทางนี้ต้องอ้อม What the fuck ที่นี่กูต้องสู้มอนใช่ไหมโอ้โหมอนแม่งอยู่นู่น เปิดก่อน แตกไปหนึ่ง เดี๋ยวมอนน่าจะมากันทั้งหมู่บ้านให้กูดูแล้ว
Leon, they're here!
เออกูเห็นแล้วกูวิ่งยิงตายไปตัวหนึ่ง entertainment กูมาแล้ว วิ่งมาทำเชี่ยอะไรเช่นนี่แม่งวิ่งมาจะเอากูเลยนะไอ้ผัดส้นตีนไปทักโลกเอ้ยอย่าพึ่ง อะไร ส้นตีน โอ้ยใครปลาอะไรอ่ะ ไอเชลี่ แม่งเอ้ยมึงขวางไอ้เหี้ย ไป ไป
I'm coming for you!
ปล่อยน้องโอ้ยอย่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูขี้เกียจเริ่มไหม ถอย บักหำเออ หลังกูมาแล้วเนี่ยกูได้ยินเสียงหลัง มันจะจับอีกอะ อ้าว กูยิงโดนแอชลี่ใช่ไหมให้กูเดาเมื่อกี้ อุ้ยมีสมาธิเมกด้วยเหรอวะ เออนอนไปก่อนแอชลี่เดี๋ยวชุบไปทีหลัง อย่าเชียวนะอย่าสรรหาดึงนะไอ้เหี้ยอย่าสรรหาดึงเชียวนะ พวกมึงแม่งเหี้ยจะเข้ามาดึง อ้าวกูหลอนเสียงข้างหลังไอ้เหี้ย หยุดเลย มีไหมนี่ไงมีจริงด้วยข้างหลังอ่ะกูว่ากูได้ยินเสียงอยู่ ลุกมาภาระพ่อมึง มันงอกอีกแล้ว ขยันงอกมาด้วยนะพวกมึงเนี่ย หายไปไอ้งอกเนี่ยหายไป ส้นตีนไปทักโลกแดก ยังไม่ตายอีกเหรอมึงอะ เหมือนจะมีอะไรมาเพิ่มไหมเนี่ย อุ้ยเหี้ย อย่าเข้ามาใกล้กูไอ้สัตว์ ไม่ตายกับมึงอะหลังมาแล้วเนี่ยมันจะจับน้องกูอีกแล้วสภาพอย่างเงี้ย นี่ไงเอ้า เออมาหากูมาเลยมาหากูมา เกะกะเออเกะกะจริง ตายหายยังมาเออ ออกไปจากแท่นตีนกูซะ แดกงูเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ ไหนๆก็มีละ เอากระสุน submachine ดีกว่าฮะสภาพอย่างนี้ได้ใช้แน่ๆอะมันเยอะอะ ยิงไม่ทัน อุ้ยไอยามาไอให้สมุนไพรมาเพิ่มด้วยแจ๋ง ของเดี๋ยวค่อยจัดละกันทั้งนั้นนะไม่มีเวลาจัดละ ลูกซองจะหมด บันไดขึ้นไม่ได้
I'm good.
เจ็บไหมไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ เออกูเนี่ยเป็นในฝ่ายกูเหนื่อยด้วยเนี่ย ใครมันสวดทำพงทำเพลงอะไรวะ เป็นบทสวดที่ฟังแล้วปวดหูกูมาก ไม่อีกแล้วเหรอ ผมต้องหาอะไรมาไว้ตรงกลางให้มันอะเพื่อจะคุมบันไดเนี่ยแล้วผมต้องไปทางไหนวะประเด็นอะ ใครมันบ่นชี้อะไรวะไอ้ฝัด เออขอบคุณสำหรับของ คราฟอะไรได้อีกไหม submachine เลยละกันเออไหนๆก็คราฟไปแล้วก็เอามาให้หมดเลย วันนี้อะไรก็เอาแล้ววันนี้ มันอยู่ไหนวะ เสียงมันใกล้มากอะบนหัวเราเหรอ สุดไรเฟิลโอเค ทางนี้ลงได้เหรอต้องลงจริงๆใช่ไหม ลงก็ลงอะ รีซอลโอ้ไม่มีอะไรครับอะไรเลยโอเคสวัสดีวัยรุ่นกูมาหาแล้วไอ้ฝัดมา สุดจอดการสวยมา รีไปเลยได้ใช้แน่โอ้ย กูเห็นข้างหลังกูยิงเอ้าไม่มีใครโดนกูยิงทำไมเนี้ย ไปอย่าเข้ามาและเชอรี่ลงมาทำไมน่ะ โอ้ยแม่งจะจับกูอีก เชอรี่ลงมาทำไมอ่ะ อยู่ข้างบนก็ได้อยู่แล้วลงมาทำเชี่ยอะไรเชอรี่ฮะ พลักไอ้ที่นั่นงอกแกโอ้โห โอ้งอกครับกันกว่า เฮ้ยเตะได้เหรอเตะก่อนแอนิเมชันครับอย่า สรรหานะมึงอ่ะมีกูเสียแล้ว โอ้โหแย่ละ ไม่มีอาหารให้มึงเด็กเลยควาย หยุดไปกิน ปิดตึกอีกไอ้เช่นี่โอ้โห อะไร ไม่อย่าแดกกูอย่าแดกกูไอ้พวกเหี้ยอย่าแดกกู ตายห่าไปนะ ตายยังมึงยังไม่ตายอีกเหรอเอ้ยแย่ละ เอาเมื่อกี้กดเปลี่ยนปืนแล้วแม่งเอ้ย เอา ตายแล้วเหรอ ของมัน drop ปลอมเมื่อกี้
You all right?
Yeah.
เออเหนื่อย มันเยอะอะภาคนี้ก็มอนมันเยอะมากเลยเว้ยเยอะกว่าภาคอื่นอีก เล่นภาคอื่นมาแล้วไม่รู้สึกว่ามันเยอะขนาดนี้เลยอันนี้มันเยอะมากเอ้ยมีถัง ไม่ใช่ถังอันนี้หายผู้ผิด gunpowder เยอะจังวะเหมือนจะมีเพื่อนมานะเมื่อกี้เห็นแบบ ใช่ไหม นี่ไงว่ากูเห็นแบบอยู่ก่อนที่กูจะกดพับจอขึ้นมาพอดี
Sorry.
โทษทีนะ แดกซะ อันนี้มันมีดหลักกูนี่เอ้ยไม่อ๋อมีสำรองเออนึกว่าเขาไม่หลักแล้ว กันก่อนไอ้หนุ่ม กูยังไม่อยากจ่ายมีดเยอะไอ้เหี้ยให้กูเก็บไว้ใช้เถอะกูขี้เกียจอัพไอ้ขี้เกียจซ่อมมีดตัวเอง ขึ้นมาทำเชี่ยอะไร อุ้ยยิงไม่โดนสะบัดเมาส์มาไปเมื่อกี้ โอ้ยมึง มึงงอกอีกแล้วโอ้โหขั้นสุดของการงอกอีก ขอบคุณ พระเจ้า อย่า reload แล้วก็ส้นตีนเอ้ยส้นตีนไม่ทัน ไม่ต้องขึ้นไอ้หำ แล้วก็หยุดงอกไปแล้วไอ้เหี้ยเทป ตายห่าไปซะ เหนื่อย ได้ของมาละ
You okay?
Yeah.
หยุดถามทุกครั้งได้ไหม ถามจังเลยแอชลี่รำคาญคิด อันนี้ก็ต้องการอะไรไม่รู้ขอเอาหายก่อน เห็นของไม่ได้ของไปต้องเตะ ไม่มี คราฟอะไรได้บ้าง คราฟก็สืบพกได้เออคราฟมา แล้วตอนเนี้ยคือไม่เรื่องมากแล้วเพราะไม่เลือกใจไม่ยากจน เดี๋ยวจะตายห่าจริงๆแน่ๆถ้าไม่อะไรสักอย่างเนี้ยมาขอบคุณครับ hand grenade อันนี้ไง เอาเป็นล้ออย่างเงี้ยเหรอทำไมต้องมาเป็นบนนี้วะไม่เข้าใจ ฮาโลเวล
This should do the trick.
น่าจะใช้ได้นะเจ้าสิ่งนี้ จริงใช้งานได้แน่นอน เชื่อกูเถอะหมุนให้นี่ลงมาใช่ไหมให้กูเดา ต้องหมุนเองปะเนี่ย โอ้โห แม่งเอ้ยไม่สามารถใส่ก่อนอ่ะได้แต่ว่าไม่สามารถอะไรนี้ได้ ไม่สามารถใส่ปุ๊บเราแบบแล้วหมุนเลยได้แม่งเอ้ยผมนึกว่ามันจะหมุนให้อัตโนมัติ สบายหน่อยงั้นนะแม่งเอ้ยฐานทางลำบากกูอีกอะ อะไร อ๋อ คอสโบเอ้ยเฮียไปไหนเดี๋ยว มึงวิ่งมาจากอำเภอเลยเหรอไอ้ ฮะ มึงก็เกินไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยเอ้ยโล่มันแหลมอะแป๊บนึงแล้วกันนะ พังโล่ก่อน แล้วก็ยิงเอ้ยมันใส่หมวกกันน็อก โอ้ยข้างบนกำลังลงมามึงมาจากไหนเนี่ย โอ้ดูมันมองดิ นี่ไงว่าแล้วโอ้ยข้างหลังมันก็งอกอีก โอ้ยชีวิต โอ้ ติดคอนเทนต์ให้กูอีกแล้วไป มึงด้วยไป โอ้ โอ้ ตายเหรอไม่ตายแต่ก็เกือบ ไอเชอรี่มึงหยุดแบบหยุดวงวายได้ไหมมันรำคาญวะ ไป ถีบก่อนไอ้ฮัม มึงงอกอีกแล้วเหรอ กูมีเวลาสดโอ้โหงอกขั้นกว่าด้วย ไม่ใช่งอกธรรมดา งอกขั้นกว่า โอ้โหขั้นกว่าแม่งยิงอ้อ ใครมึงยิง มึงยิงจังเลยเฮีย มานี่ดิ พ่อมันนักยิงใช่ไหมพ่อมันนักยิงใช่ไหม ไอ้ออยเชอรี่ไอตัวงอกนั้นน่าทำอะไรไม่ได้มั้งขอบคุณสำหรับยา
I'm out.
มีระเบิดดีกว่า แดกแล้วกันนะพวกมึงอะ แดกไส้สัตว์ เอา
Give me a warning next time?
ระเบิดกูไปไหนอะ ไม่วอร์นิ่งไม่มีรอบหน้าก็ไม่เตือน ระเบิดไป เปืนกระสุนทนายกูชิบหายเลยแต่ว่าไม่ได้แล้วต้องจ่ายแล้วตัวอะไรเฮ้ย มันจับอีกแล้ว มันจะโดนน้องเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่กล้ายิงมากเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยหยุดไอ้สัตว์หยุด หยุดการกระทำมันเป็นบาปอ๋อ เฮ้ยชีวิต หุบปากแล้วนอกของมึงซะไอ้หนอนเหี้ย เอาใครขวางกู กระสุนกูไม่เหลือนะ กระสุนกูไม่เหลือแล้วนะ โอ้โห ขยันงอมาด้วย เลดนายมานี่ ข้างบนก็ยิงกูจังเลยสัตว์เดี๋ยว ถีบไป ดอกกระสุนขอบคุณครับ ไอ้ข้างบนแม่งก็ยิงกูไม่พักเลยเหี้ยแป๊บมึงขอเวลาแป๊บมึงทั้งนั้นนะมึงรอกูแป๊บมึงเดี๋ยวกูขึ้นไปเล่นกับมึงไม่ต้องห่วง ใส่ก่อน มันไม่มีอะไรอ๋อไม่เป็นไรครับไปเลย ไหนวะไอ้ข้างบนที่มันยิงมา ยิงมาจากไหนมึงอะยิงมาจากไหน โอ้ยยิงไม่โดน มันสายอะ ตีไก่สัตว์ยิงจังเลยเฮีย ไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหน ยิงจังเลย ไม่โดน ยิงจังเลยเฮียไม่ตายอีกเหรอ แค่นั้นแหละไอ้สัตว์
You okay?
Yeah, I'm fine.
เอ้ยเหนื่อย เอ้ยด้านนี้ ไปหมุน ชีวิตติดคอนเทนต์ที่ไม่เรียกกติดด้วยไอ้เหี้ยเหนื่อยชีวิตกูชิบหายเลย ไป ต้องเก็บคืนมันอะ
Awesome.
เหมือนจะไม่ต้องละ มันไม่มีอะไรเหลือเลยโอ้โหดูกระเป๋าดิ โล่ง แบบบอเบ
We're not out of the woods yet.
เรายังมีเพื่อนอยู่อีกนะ เพื่อนเยอะด้วยไงประเด็นอะเป็นคนเพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะที่ไม่ได้อยากกับเพื่อนเยอะด้วยไอ้ฝัด ไหนตัวที่ตายตรงนั้นเอ้ามันไม่ drop ฟันในไม่ drop ของเหรอ ถามจริง เปลืองนะเนี่ย เสียกระสุนมันตั้งเยอะเพื่อยิงมันเนี่ย แม่งเอ้ย ฝั่งนู้นน่าจะเก็บของได้ปะโอ้ข้างหน้ามันอะไรวะน้าเหมือนลาน boss fight เลย เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันทั้งนั้น เอ้ยตรงนั้นมันเหมือนที่ใส่เพานี่เราเก็บไปยังวะ
Come on.
อันไหนวะอันซ้ายสุดไม่ ได้เก็บมาเหรอ
No problem.
ใช่ไหมมันต้องใช้มันใช้ได้ปะ เอ้า เดี๋ยวเก็บไปได้แล้วเหรอ เราต้องไปหาเอาใช่ไหมในข้างหน้าน่ะชีวิต โหดูมันเป็นลานอะไรสักอย่างเลยอะ ผมว่าน่าจะมีของเด็ดอยู่อะฝั่งนี้มีของไหมอะ มีนี่ไงนี่ไง ตอบมาไอ้ฝัดเงินกูก็เอาอะ 67,000กูต้องเก็บประมาณ 23,000กว่ากูจะได้ของที่กูต้องการ ไม่ดิหมื่นกว่าๆดิใช่ปะ หมื่นกว่าๆใช่ 13,000 13,000มัน save ด้วยไอ้เหี้ยมัน save แล้วมันกะจะเอากูละ เดี๋ยว reload ปืนไปรอเลย ได้ใช้แน่ผมบอกเลย ไปเลดนายของดีประจำตำบล คาอะไรได้บ้างอะคาสสุน submachine เอามาก่อนแล้วกัน ใส่ไป อะไรอะ เศษเหล็กคาอะไรได้อีก ไม่มีแล้ว อันนี้เราใส่ archery ขึ้นได้ไหมอะ ไม่ได้หรออ๋อเครื่องนี้ใช่ไหมโอเคโอเค ให้กูเดานะเอา archery ขึ้นแล้วกูต้องมา cover ใช่ไหมกันน้องสภาพไอ้เหี้ยภาระกูเจีย
Hey.
archery กูเนี่ย เพื่อนกำลังจะมาหา ในสา
Yeah,
ม
I got this.
กัดดิสนี่ไงเพื่อนมาละโยศ
I'll cover you. Don't stop.
วิ่งไป ยิงก่อน ตายห่าซะพวกมึงอะโยศ โอ้ตายเหรอ ยิงอีกยิงไม่โดนกระสุนหมด ให้หมุนไป ยิงตายห่า ขวานเอ้า มีคนตกตึก
Now that one.
เสร็จแล้วหนึ่ง
Be careful.
ระวังด้วยเด้อสาวเอา กูก็ยิงไม่โดน โอ้โหแม่งไม่ได้เหมาะกับการไปยิงไกลเลยกระสุนปืนที่เนี่ย ไอ้ข้างล่างมึงหยุดไปก่อนนะแป๊บมึง ไอ้สัตว์ ควย ที่นี่ อย่าเสือกดิ มารยาทอะมีไหม เฮ้ย อ๋อเพื่อนเยอะ หยุด เอ้ยทำไมกูยิงไม่แม่นอย่างนี้เนี่ยเอาสไนก็ได้ว่ามา
Hang on! I've got you!
ปล่อยน้อง ภาระสังคมชิบหายเลย มันมาอีกแล้ว รอบนี้มาว่าขวานคู่ใจแล้วมั้ง หยุดไอ้สัตว์ไอ้คำบนนั้นหยุดดิเฮีย มึงช่วยหยุดการกระทำอันเป็นบาปบัดเดี๋ยวนี้นะมีอะไรขาดได้บ้าง ไรเฟิลมาเลยแล้วกันสภาพนี้ได้ใช้แน่มา เดินไปเร็วน้องภาระ ข้างล่างมาแล้ว เอาใกล้ก่อน ไม่ต้องเข้ามาหากูไอ้สัตว์ ข้างบน โอ้ยยิงไม่โดนอ๋อ อ๋อมันเยอะด้วย เอาตัวนั้นก่อนเอ้ยแย่ละ เพื่อนมาเยือนละ ยิงไปหนึ่ง มึงหยุดกรีดไอ้เชเล่หูกู เอ้ยชีวิต ตายไปอีกหนึ่งข้างบนอะแม่งไงกูต้องมา cover อะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย โอ้ย ยิงไม่โดนแป๊บนึงไอ้ข้างล่างมึงหยุดอย่าเพิ่งยุ่งกับกู เอ้ยยิงไม่โดนได้ไงอะ ปล่อยไอ้สัตว์ ข้างล่างมึงหยุดดิ ภาระกูจริงๆไอ้เหี้ยกูไม่มีกระสุนอะไรไปเล่นกับมึงนะ มากูเล่นหลังมึงมา โอ้ย หยุด กระสุนหมดอีก ปล่อยไอ้ โอ้ย กระสุนกูจะไม่เหลือเนี่ย เออหมดตูดหมดแบบหมดจริงๆอ่ะกูคงไม่ต้องเอามักน้ำมายิงมันเนี่ย วิโดนเหรอสวย drop กระสุนมาดิพวกมึงอ่ะเร็วๆ โอ้โหมันไม่ drop กระสุนให้กูเลย กลัวมีดป่าได้ไหมเนี่ย โผล่มา
Okay, get back here!
โผล่มา ไอ้เหี้ยเปิดกระสุนโอ้ย โอ้ยไม่เหลืออะไรกูเล่นแล้วเนี่ยกูจะร้องไห้แล้ว โผล่มาไอ้ เฮ้ย ข้างบนก็ยังมีอยู่อีกเหรอ เออ แม่งเอ้ยกูไม่มีอะไรเล่นแล้วเนี่ย กูจิ้มแม่งเลยผัด ถีบด้วยไอ้เหี้ย โอ้เลือดไม่เหลือแล้วอ่ะดูดิ โดนจับตายเลยเนี่ยโอ้ แม็กนัม ไม่ได้แล้วแม่งกันได้กูได้เริ่มใหม่ วีอ่ะ เพื่อนกระสุนกูชิบหาย ไม่ได้คุ้มเลย แต่ไม่ได้แกมันไม่มีอะไรแล้วนะมันไม่ได้ของกูเลยเว้ย โอ้ดูมันยังไม่ให้ของกูอีกกูจะรอแล้วอ่ะ ดูทุกคนดูปืนดิกูรอทุกกระบอกเลยอ่ะ โอ้โหกูต้องมาหมุนนี่เพิ่มอีกเหรอเอองั้นกูหมุนแล้วงั้นอะ ลงมาแล้วนะมึงอะ เออชีวิต มา เพื่อกระสุนกูไอ้เหี้ย เออมึงควรจะให้ยากูนานแล้วไอ้สัตว์ ของแม่งก็ไม่ให้กูครับไอ้เหี้ยเอ้ย เครียด
Ashley, are you all right?
จะบ้าตาย เอากระสุนมาให้กูเดี๋ยวนี้ดูดิโล่ลูกกระบอกกันตอนเนี้ยเหลือแค่แมกนัมอ่ะ โอ้มึงยังเอาการบอร์เดอร์มาอีก เออ นี่ทำไมมันงกของจังวะ ขี้เหนียวชิบหายเลย ไอ้บ้านเหี้ยนี่แม่งเดี๋ยวกูจับยกเขาทั้งบ้านเลยฝัดเดี๋ยวเอาถึงแล้วด้วยการ์เด้น เราถึงส่วนแล้ว ในที่สุด กระสุนก็ไม่มี ขอบคุณอย่างน้อยยังให้กูคืนมาบ้างถือว่าจะขาดทุนไปเยอะ เสียหายอ่ะจ่ายแมกนัมไปหลายนัดไป3 นัดได้อ่ะ จริงๆแมกนัมแม่งไม่ควรจ่ายกับไอตัวพวกนั้นอ่ะเปลืองกระสุนชิบหายเลย ชีวิต ไม่ได้อยากได้คอนเทนต์อย่างนี้ ครับไอสัตว์
I think that was my last one.
โอ้โหไม่เหลือเลยไม่ให้ของกูด้วยเมื่อกี้ อะไรอ่ะอ๋อไปไม่ได้ต้องให้แอลลี่ ไอ้จะไปกดตรงโน้น มานี่
Come on.
มาเร็ว
No problem.
ไม่มีปัญหาค่ะ เออมึงอ่ะไม่มีปัญหาแต่ภาระกูไอ้เหี้ย ภาคนี้ภาคที่เล่นแล้วกูเสียพลังงานไปเยอะมากเลยไอ้สัตว์เอ้ยภาค8แม่งไม่ขนาดนี้นะภาคนี้มันบู๊ไงมันได้บู๊แต่พอได้บู๊แม่งก็ต้องแลกกันที่กูต้องมาเจอภาระสังคมเนี่ยภาระกูเนี่ย เร็ว เปิดประตู อย่าเป็นโควิดตอนนี้เออ แม่งเอ้ยเปลืองของยิบหอย อุ้ยแม่น้ำมีปลาไหม อ้าวครับสิ
Looks like the right place.
ดูเหมือนมาถึงที่แล้วนะ อ้าว เป็นไรเป็นไรไหมอะ
You okay?
I think so.
หนูคิดว่าเมื่อกี้ใกล้ขวาเห็นมีพ่อค้าอ้าว ใกล้ขวาเห็นมีเวลาพ่อค้าด้วยอาชีพ แหละ
Instead of worrying about her,
อย่ากังวลมาเธอ เลย
about your own skin.
ระวังตัวเองกันนะอุ้ย
Little lamb.
เจ้าแก่ผู้ต้องสาร เอา ไอเชี่ย ประกัน
Temperance, child.
เจ้าเด็กเวนแอชลี่ โอ้โอไม่ดีแล้วอย่างงี้ เอาอีกเชี่ยเอ้ย คืนมีดกูมาก่อนแอชลี่ ไม่นะ อย่าเอามีดกูคืนมาก่อน มีดกูล่ะแอชลี่ มีดกู ไอ้หาน ชิปหายแล้วมีดกู fuck เอาจบกันเตอร์เหรอไม่เจอกันแบบพันหน้าครับเหนื่อยแล้วไปแล้วบ๊ายบายไปสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะ
Duh.